ดีครับผมชื่อโอ๊ตวันนี้ผมจะมาร้อง เพลง สุดสาครครับเชิญรับฟังได้แล้วครับ สุดสาครเมื่อตอนเป็นเด็ก ยังตัวเล็กๆอายุได้3 ปี เก่งกล้าเกินใครเที่ยวแหวกว่ายไว ฝูงมัจฉามวลมากมีสุดสาครขี่พเนจร แม่เป็นปลารูปร่างหน้าตาสวยเก๋ อยู่ท้องทะเลกลิ่นนางหอมฟุ้งขจร ใครก็มักคือหัวใจเปรมปรีหอมกลิ่นบังอ่อนวันนาผู้มาพักผ่อนมีนามกรพระอภัยมณี ทั้งสองรักกันผูกสัมพันธ์เนา นานจนนางมัจฉาตั้งครรภ์พระอภัยนั้นได้จอลี เหินห่างนางมาอาจเป็นเวลาตั้งหลายปี คลอดลูกกลางวารีอยู่กับฤาษีสอนวิชา อยู่กับดวงตา5-6 ขวบอวบอัน มีเพื่อนยากที่รักกันมานินมังกรฤทธา น้องกรคุกเข่ารับไม้เท้าจากหลวงตาพานินมังกรเหินควางที่เอาตามหาพระอภัยมณี ทั้งสองรักกันผูกสัมพันธ์เนา นานจนนางมัจฉาตั้งครรภ์พระอภัยนั้นได้จอละลี เหินห่างนางมาอาจเป็นเวลาตั้งหลายปี คลอดลูกกลางวารีอยู่กับฤาษีสอนวิชา อยู่กับดวงตาได้5-6 ขวบอวบอัน มีเพื่อนยากที่รักกันมานินมังกรฤทธิ์กล้า น้องกรคุกเข่ารับไม้เท้าจากหลวงตาพานินมังกรเหินควางที่เอาตามหาพระอภัยมณี